รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้เราสองคนนะครับจะพาคุณผู้ชมไปให้อาหารเต่าทะเลกันครับจากนั้นนะครับจะพาไปกินขนมพื้นเมืองภูเก็ตและไปฟังดนตรีเพราะๆจากนางฟ้ากู่เจิ้งกันครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับหนีเที่ยวภูเก็ตกันครับ โอ้ยจะเป็นแบบนี้เหรอ
เอาเบี้ยวมางับก้อย
เปียกเลย
มันมางับทอมมี่อะ
คือเขาตาบอดตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
ตั้งแต่เกิดเลย
มาเลยค่ะ
โอ้ ไม่ได้เวอร์นึกว่าเดินอยู่ที่ฮาวาย
ไอ้ platter นี่คือรอดเลย
อร่อยจนยังไม่ยอมไปสเต็กเลย
เออ อร่อยกว่าที่คิดเยอะเลย
ชาหอม เพลงเพราะ
อะ ชาหอมหมดไปแล้วอะคิดดูดิ
โอ้จริงด้วยอ่ะใช่ค่ะมองเข้าไปคือลึกมาก
เฮ้ยมันยาวไปอีกถึงนู่นเลยเหรอ สนับสนุนโดย True 5G เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก วันนี้เราสองคนนะครับก็จะพาไปดูที่พักของพวกเราในทริปนี้กันต่อนะครับ
อันนี้ขออนุญาตแนะนำนิดนึงค่ะ อันนี้เป็นบาสเกตปิกนิกของเรานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ทางโรงแรมเนี่ยมีโปรโมชั่นของแพ็กเกจสุดฮิตเลย เรียกว่า Couple by JW อันนี้เป็นตะกร้าเปล่าก่อนเดี๋ยว
อ้าวเหรอพ่ออุตส่าห์เปิดดู
เป็นกิมมิคเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างเพราะว่าถ้าจองแพ็กเกจ
อ๋อ
Couple by JW กับโรงแรมแล้วนะคะ จะแถมตะกร้าปิกนิกให้กับ Couple ที่มาแล้วก็ใช้เวลาส่วนตัวไปปิกนิกตอน
นี
อ่
บ่าย
่ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปอธิบายตรงนั้นใช่ไหมเราจะ
า
ใช่แล้ว
ได้ทำใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วเราเซตไว้ให้แล้วค่ะ
เยี่ยมเลยเดี๋ยวไปดูกัน
โอเคไปดูกันครับ โอ้ยจะเป็นแบบนี้เหรอ
ใช่แล้วสำหรับแพ็กเกจ Couple by JW เชิญนั่งก่อนเลย
โอ
เฮ้ย
ค่ะ
้
ไทยสไตล์
อุ๊ยน่ากินน่ะ
ไทยสไตล์ไทยสไตล์
นี่คือเราเลือกอาหารได้หรือว่าเขาเซตไว้อยู่แล้วอะคะ
เราเซตไว้ให้เลยค่ะว่าเซตนี้เลยที่จะได้จากแพ็กเกจของเรา ราคาแพ็กเกจของเราเนี่ยโรงแรมที่พักแพ็กเกจ
ครับ
3,999 บาทไม่แพงนะคะ
เฮ้ยถูก
ค่ะ
แล้วก็
มากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้เรามีเราเที่ยวด้วยกัน คุณลูกค้าจ่าย 2,399 บาท
ฮะ
ได้อาหารเช้า 2 ท่าน Early in 9 โมง Late check out 6 โมงเย็น Picnic set นะคะ
นี่กี่คืนฮะหนึ่งคืนฮะ
1 คืนราคาต่อ1คืน
จริงเหรอ
2,399 บาทที่คุณลูกค้าจ่ายนะ
ห้อง deluxe เมื่อ
คู่ละ
ห้อง
กี้เหรอ
เนี่ยเหรอ
deluxe ใช่ ห้อง deluxe garden
เฮ้ย คุ้มมากนะ
เฮ้ยถูกมาก
view
คะ
เลยนะ
ใช่ มี picnic set ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ enjoy กิจกรรม ดูเต่าของเราแล้วก็ Mindful Walk ได้
ว้าวนี่คุ้มมากเลย
มีกิมมิคด้วยใช่ มีกิมมิคเลือกได้หนึ่งอย่าง
ค่ะ
Pick up airport Pick up or drop off นะคะ ที่สนามบิน Marriott Bonvoy Point หรือว่าบัตรกำนัลสปา 500 บาท 2 ใบเนี่ย
โอ
โว้
คือในเนี้ยจ่าย
ว
2,399 บาท
ด
อุ๊ยตอนีนี้คนไทยควรเที่ยวเยอะๆนะจริงๆคือเอาจริงๆคือข้อหนึ่งคือเพราะว่ามันราคาดีมากและคุ้มข้อสองก็คือมาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าอย่างที่รู้กันว่าคนที่ท่องเที่ยวอะน้อยลงเยอะมากต่างชาติก็มาไม่ได้อยู่แล้วงั้นคนไทยอะมาช่วยกันเองแล้วก็คุ้มด้วยไงประเด็นน่ะ
Make set ตรงนี้สามารถที่จะไปในทุกๆที่ของพื้นที่โรงแรมได้เลยนะคะ สมมติว่าเดินดูแล้วโอ๊บ
68 ไร่อ่ะ
จะเอาตรงไหนได้
ก็เลือกกันเอาเองคุณจะไปอยู่มุมไหนนะ
ได
ต้อนนี้นะคะพี่ฟุกอยากไปเห็นหาดแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกว่าที่เนี่ยเรามาหนึ่งในนั้นเพราะว่าหาดสวยมาก
ตามสบายน้องดิผมนั่งชิลตรงนี้ดูแลเฝ้าของให้
ชอบจุดนี้ใช่ไหมชอบจุดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แหม
ไปกันเลยค่ะ
แต่ไม่ได้หรอกลีต้องเห็นทะเลนิดนึง
เดี๋ยวพาชมบรรยากาศ
อยากเห็นมากที่บอกว่าที่นี่เด็ดมากๆนี่จะเป็นยังไงล่ะคะ
มาเลยค่ะ
โอ้ ไม่ได้เวอร์นึกว่าเดินอยู่ที่ฮาวาย
เป็นยังไงบ้าง <laughs>
โห
อันนี้คือหาดไม้ขาวเลยค่ะ
นี่เลยค่ะอย่างที่เห็นเลยนะคะ หูยมันใสมากแล้วมันกว้างอ่ะแบบกว้างอ่ะเจ๋ง ก็คือว่าจริงๆแล้วปิกนิกเมื่อกี้ตั้งตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหม
ได้ค่ะ ได้เลย
ใครที่แบบว่าอยากตั้งติดทะเล
ใช่
เฮ้ยตั้งตรงนี้เรียกว่าเจ๋งมาก
หรือว่าจะตั้งช่วงพระอาทิตย์ตกก็ได้ค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตก
โอ
sunset อยู่ตรง้นี้เลย ฟ้าระเบิดสวยมากเลย
ตายแล้ว งั้นไว้สักวันเดี๋ยวขอมาตั้งตอน sunset ได้ไหม
เชิญเลยค่ะ ยินดีเลย
<laughs> ไม่มันสวยจริงๆคุณผู้ชมคงเห็นภาพแล้วนะคะแล้วก็มันคล้ายๆจะเป็น beach ส่วนตัวอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าคนไม่เยอะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ เป็นพื้นที่อุทยานเนี่ยไม่มีความพลุกพล่านอยู่แล้วค่ะ
ดีใจอ่ะนานๆจะเจอหาดอย่างนี้นะคะ ชิวอ่ะ คือมองไปมันน้ำใสจริงๆอ่ะสีฟ้า เลยอะค่ะ
ถึงแล้วค่ะมูลนิธิเพื่อการอนุรักษ์เต่าทะเลของเรานะคะ
โอ้ย
อยู่ใน
นี่คือดูจริงจังนะเนี่ย
ใช่มีเต่าตอนนี้เราดูแล
อุ๊ยน่ารักสวยนะเนี่ย
อยู่ใช่ค่ะ มีดูแลอยู่2ตัว
ก็จะมีทอมมี่ค่ะ ทอมมี่คือตัวใหญ่ที่สุด ก็คือเขาจะเป็นเต่าตาบอดค่ะ ตาบอดตั้งแต่เกิดเลย
แล้วเขาตาบอดแล้ว
อายุเท่าไหร่
เขาไม่ว่ายชนเหรอ
ก็จะว่ายชนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วเขาก็จะว่ายไป
โห
โหก็เลยต้องเอามาอนุบาลใช่ไหม
เรื่อยๆใช่ค่ะ ต้องมารักษา
นี่ไม่อนุบาลแล้วเขานานขนาดนี้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่อยู่ในนี้หมายถึง
<laughs> จะเรียกว่าเป็นที่พักฟื้นก็ได้ค่ะที่นี่
พักฟื้น
คือเขาตาบอดตั้งแต่เกิดเลยเหรอ
ตั้งแต่เกิดเลย
แล้วเขาอยู่ได้ไงมาทุกวันเนี้ย
ก็คือเราต้องดูแลด้วยการแบบว่าเราต้องป้อนอาหารให้เขาด้วยค่ะใช่
คือเขาไปหาอาหารเองไม่ได้
ไม่ได้เลยค่ะ
เต่านี่กินอะไรอะครับอยากรู้
ธรรมดาจริงๆแล้วในทะเลอะค่ะ เขาจะกินหญ้าทะเลแล้วก็จะกินสาหร่าย
แล้วนี่ตัวนี้เป็นไรทำไมเป๋ๆอะคะ
ตัวนี้ก็คือเหมือนมันเกยตื้นมาค่ะ เราก็เลยเอามาพักฟื้นไว้ที่นี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราก็รอเพื่อจะปล่อยกลับลงทะเล
แล้วอีกตัวล่ะคะ
อีกตัวคือชื่อเบี้ยวค่ะ เบี้ยวเพราะว่าปากเขาเบี้ยว
เบี้ยว อ๋อ
ค่ะแล้วก็ตาบอดไปข้างหนึ่งด้วย
โห
อันนี้ก็เป็นตาบอดตั้งแต่เกิดเหมือนทอมมี่เลย
คือพวกนี้คือเขาเกิดมาคือเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะแบบ
นี่มันสวยมากเลยนะ
น้ำใสนิ้งเลยอ่ะแบบสะอาดเลยอ่ะ
ดีใจอ่ะจะให้อาหารเต่าอ่ะลงมาแล้วปล่อยเลยปล่อยเลย
ให้ตัวเล็กก็ได้ค่ะ โอเคแล้วก็ปล่อยลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขากัดเอง
น่าร
อุ้ยน่ารักั
ก
ทำไมน่ารักอย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะ เฮ้ยสรุปมันกินทุกตัวเลยอ่ะ
เย่น่ารักเวอร์
นี่ไงใส่ไปที่ปากเลย เอาเบี้ยวมางับไป
เปียกเลย
มันมางับทอมมี่อะ เราสามารถโดเนทได้นะคะหรือว่าเราสามารถซื้อของเขาก็ได้
เราซื้อเสื้อเลย
พี่ฟุกชอบใช่ไหมน่ารักดีเนาะ
ชอบตัวเนี้ย มาถึงพีชคลับเรียบร้อยเมนูแรกที่เราได้รับมาแล้วนะฮะนั่นก็คือ
สเต๊ะกุ้งค่ะ
อร่อย กุ้งนี่กรอบกรึบเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือรสดีมาก
ชิลอ่ะพี่ฟุกตอนนี้นั่งเหมือนแบบอยู่บีชคลับชิลๆอยู่
ของพี่ก็วิวดี
แน่พูดจะดีนะคะ เดี๋ยวนี้เขาบอกเป็น M Beach Sunrise นะคะอันนั้นให้ขาว Butterfly น่ารักน่ารักอ่ะดื่มได้ น่ารักดีเป็นกิมมิคสนุกสนุก ที่นี่เป็นที่ที่อาหารรสจัดอ่ะดีอ่ะยำส้มโอก็รสจัดค่ะ
มันเป็น signature ของเขาครับอันนี้
อ๋อเหรอคะ
ใช่
ดูดีอ่ะ ปลามันสดเลยเนาะ
อืม ดีอ่ะ เขาบอกว่าอันเนี้ยเขารับมาจาก ชาวประมง
ตลกปลาเฟรนช์ฟรายอร่อย
แล้วก็กินไปแล้ว
คือแบบกรอบนุ่มร้อนอุ่น เฮ้ยอร่อยอ่ะ มันได้ feel beach club จริงๆนะมันนั่งกินอะไรแบบอาหารแนวง่ายๆอย่างนี้เนาะ
ถือว่าอร่อยเลยอ่ะ มันดีด้วย
กรอบหวาน
อร่อยหมดเลยอ่ะ ไอ้ platter นี่คือรอดเลย
อร่อยจนยังไม่ยอมไปสเต็กเลย
อร่อยกว่าที่คิดเยอะเลย
โอ้ของโปรดเลยนะคะนี่ค่ะสเต็กของเรา
เวลาคิดถึงอาหารจานโปรดแล้วได้กินเนี่ยมันฟินสุดๆเลยนะครับ
เขาทำดีเลย เขาทำดีมากแล้วก็มีซอสด้านบนด้วย
เห็นด้วย
ถ้าใครนะที่เป็นแนวแบบชอบเนื้อออสเตรเลียนะ ดีเลยค่ะ ดีจริงๆร้านนี้นะคะถามให้แหละคือจริงๆแล้วอ่ะเขาไม่ได้มีแค่อาหารฝรั่งนะเขามีอาหารไทยง่ายๆด้วยเนอะ
ผัดไทยแกงเขียวหวานอะไรเงี้ยมีหมดเลย
แล้วก็อาหารฝรั่งก็มีเบอร์เกอร์ก็มีแล้วก็อย่างที่เรามาทานวันนี้ก็มีนะคะ ดีอ่ะเลือกได้แล้วก็เท่าที่ทานวันนี้อย่างที่เห็นไปเลยอ่ะคือดีเลยอ่ะ
สรุปคือที่เนี่ยรสดี ใช้ได้
ชิลชิล
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร CP
ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณคาร์ลนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะครับประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับ
วันนี้เราอยู่กับประธานทั้งทีนะคะฉะนั้นข้างในต้องเด็ด
ครับ เด็ดครับเพราะว่ามาเที่ยวนี้มาเที่ยวภูเก็ตต้องไม่เหมือนเดิมครับเราจะพาทุกท่านเข้าไปสัมผัสในเรื่องของ local experience เปิดประสบการณ์สัมผัสเอกลักษณ์วิถีชีวิตชุมชนที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตครับ
นะงั้นเราเข้าไปเลยไหมคะ
เข้าไปดูกันดีกว่าครับ
เชิญครับ
ตามมาเลย
ขนมนะคะอันนี้คืออะไรบ้างอะคะคุณคลาวส์
โอ้เป็นขนมปุนเตโก้ยหรือว่าขนมพื้นเมืองภูเก็ตนะครับเราก็เสิร์ฟในบรรยากาศบ้านเก่าๆนะครับแล้วก็พร้อมกับขนมที่มีอัตลักษณ์ของคนภูเก็ตนะครับตรงนี้เราเรียกว่าป่าวหล้างป่าวหล้างก็จะเป็นข้าวเหนียวแล้วก็จะมีไส้กุ้งอยู่ด้านในแล้วก็ผัดให้หอมขึ้นนะครับแล้วก็ที่มีมะพร้าวอยู่ลองชิมดูด้วยฮะป่าวล้างจะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วอันที่มีมะพร้าวคืออะไรนะคะ
อันที่มะพร้าวเนี่ยเราเรียกว่าโกซุย
อา
โกซุยครับ
คืออะไรอะคะ
ก็เป็นแป้งธรรมดาแล้วก็ใส่มะพร้าวแล้วก็จะใส่น้ำตาลออกไป
อืมแล้วอันนี้สีเขียวๆอ
นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมีไส้ถั่วเขียวอยู่ด้านในเป็นขนมหัวล้าน
ื
นะครับส่วนขนมแห้งนะครับขนมแห้งเนี่ยที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าพังเปี้ยนะฮะพังเปี้ยเนี่ยของขนมปุ้นเตของคนภูเก็ตเราจะกินแบบอาหารยามบ่ายนะครับแล้วก็ขนมพริกมีขนมเต้าซ้อ
ม ทางนี้ อืม ค่ะ อื
นะครับอันนี้ก็จะ
ม
รวบรวมภูเก็ตเราเป็นเมืองวิทยาการสรรสร้างด้านอาหารเราก็อยากให้
อืม
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยที่เข้ามาที่นี่ได้ลิ้มรสอาหารพื้นเมืองแบบภูเก็ตด้วยในบรรยากาศแบบบ้านเก่าครับ
อืม
ครับ
ค่ะนี่คือ
แล้วก็เสิร์ฟแบบกาแฟโบราณแบบภูเก็ตก็เป็นชามะลิครับ
ค่ะ
ครับเมื่อกี้แอบชิมแล้วคุณผู้ชมขนมที่เป็นแนวนิ่มๆทั้งหลายเนี่ยมันก็มีความคล้ายคลึงกับสิ่งที่เราคุ้นเคยนะ
อา
อันนี้มันเหมือนกับไอ้ข้าวเหนียวปิ้งหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมฮะคล้ายๆไส้
ครับ ข้าวเหนียวปิ้งแต่ว่ามันจะมีไส้นิดหนึ่ง
อืม
มันจะไม่เหมือนกัน
ครับ ไส้ไม่เหมือนกัน
ส่วนไอ้นี่คล้ายๆเปียกปูน
ครับ
มีความคล้ายโอเคมันไม่เหมือนกันนะแต่มันคล้ายส่วนไอ้ตัวเขียวๆที่เรากำลังตัดเนี่ยพี่ว่ามันมีความคล้ายขนมเทียนคือมันมีความเป็นเอกลักษณ์แต่ว่ามีความคล้ายกับสิ่งที่เราคุ้นเคยดังนั้น
อืม อืม ใช่ เหมือนหอมใบเตย
อ่าฮะครับ
ถ้าเราได้กินเนี่ยผมเชื่อว่าทานได้ทุกคน
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเราจะเข้าใจอ่ะเราจะเข้าใจมันได้
ครับ
อืมคือเป็นรสที่ทุกคนคุ้นเคยแต่ไม่เหมือน
ครับ
ใช่ถูก
ที่เนี่ยจะให้ฉายาว่าเป็นนางฟ้ากู่เจิงเพราะว่าแอนนี่ตามองไม่เห็น
อ่า
ใช่แล้วก็การฝึกกู่เจิงเนี่ยค่ะเปิด
อ๋อ
YouTube แล้วก็แกะเอง
ก็คือแนนนี่บอกว่าเห็น 20% ใช่ไหมครับประมาณ
อ๋อตอนนี้น่าจะเหลือสัก5ค่ะถ้าตอนเด็กๆอ่ะ20ถ้าตอนนี้น่าจะเหลือ5แล้วเพราะว่า
ฮะ
คือมองเห็นเหลือ5%
ใช่
แล้วแกะ YouTube ยังไงนะคะ
ฟังเสียงค่ะอยากเล่นเพลงไหนก็แกะไปเพลงนั้นเลย
มีความพยายามสูงมากๆ
อ๋อ
แล้วดูนะฮะเครื่องดนตรีชนิดนี้เขาเรียกว่าพิณจีนโบราณปกติเราเล่นกีตาร์เนี่ยที่มีอยู่ประมาณ5-6คอร์ดก็ถือว่ายากแล้วนะฮะเรานี่ดนตรี
อืม
21 สาย
จีน
21 สาย
21 สาย
โอ้นี่คือมีความสามารถมากนะคะคุณผู้ชมแล้วเราก็ นี่แหละถึงเราต้องอยากสนับสนุนเนอะใครที่อยากมาฟังดนตรีเหมือนเรานะคะอยากจะมาจิบชาพื้นเมืองหรือว่าอยากจะลองถามดูก็ได้ว่าจริงๆมันมีขนมอื่นไหมหรือว่าไปตรงอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยเข้าไปเช็คในเพจชุมชนภูเก็ต
ครับ ท่องเที่ยวชุมชนท่องเที่ยวย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับเดี๋ยวก็จะมีทีมงานค่อยตอบอยู่ว่าน้องเขาจะอยู่วันไหนได้บ้างครับ
ค่ะ จะได้ อะไรอย่างนี้
โอเค
ดีกว่าครับ
เพื่อความชัวร์นะคะนี้ตอนนี้เราขอดื่มด่ำบรรยากาศก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะจะบอกว่าชิลมากเพราะว่าขนมเขาแบบรสชาติดีเลยอะ
โอเคเชิญครับ ครับขอบคุณครับ
แล้วก็ชาหอม เพลงเพราะ
ชาหอมหมดไปแล้วอ่ะพี่ดูดิ
มาที่นี่นอกจากได้จิบชาฟังเพลงกูเจิ้นกินขนมพื้นเมืองแล้วยังมีเวิร์กช็อปเขียนภาษาจีนด้วยนะคะ
เขาจะอ่านรู้เรื่องไหมฮะเนี่ยลายมือผมเนี่ย
ขอให้สุขภาพเจ้าแข็งแรงดั่งขุนเขา
ไม่ง่ายเลยไม่ง่าย
โอ้ยแล้วคนจีนเก่งจังเลยจำได้ยังไงหมดเนี่ย
มันไม่สวยเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยสวยสวยอ้วนๆก็สวยได้
โอ้โห
โอ้ยยากมากเลย
น้องลีอันนี้
โอ้โหน้องลี
โอ้โห
พี่ไม่อยากจะชมตัวเองเลย
อันนี้สวยว่ะอันนี้พอได้
แน่ ลีลูกครึ่งจีนไทยฝรั่ง
ลีไปครึ่งจีนยังไง
ลีเพิ่งจับคู่กันครั้งแรก
มันเหมือนเวอร์ชันทุกอย่างยืดยานอะสนุกดีค่ะสนุก
จากจิบชาฟังเพลงแล้วนะคะตอนนี้นี่เลยพี่ฟุ๊กที่เราจะมา
ครับ คืออะไรครับ
Woo Gallery ค่ะ
วูแกลเลอรี่
เฮ้ยไม่ใช่
เอาไม่ใช่นั่นเหรอ
มาดูกันว่ามาทำไม
เราตอนนี้ บ้านเก่าของชาวภูเก็ตนะคะในยุคปี 1900 ซึ่งเป็นบ้านลักษณะของ ยาวๆนะคะหน้าบ้านจะมีความแคบแล้วก็ยาวถึง
อ่า
106 เมตรนะคะบ้านืนี้คือเป็นบ้านที่เป็นร้านค้าที่ขายนาฬิกานำเข้าร้านแรกๆของภูเก็ตเมื่อปี
อ ม โอ้
1900 นะคะ
หมอ
หมอเซ้งค่ะหมอเซ้งนะคะ
เซ้ง ก็คือเมื่อก่อนหมอเซ้งขายนาฬิกาและตอนนี้ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ
ขายนาฬิกานำเข้าค่ะ ตอนนี้เราในปี 2016 ทายาทรุ่นที่ 3 ของครอบครัวคือคุณเผด็จวุฒิชาญและครอบครัวเนี่ยก็ได้เข้ามาดูแลบูรณะแล้วก็ฟื้นฟูอาคารนะคะแล้วก็เปลี่ยนลักษณะของร้านเป็นบ้านอยู่อาศัยนะคะแล้วก็อาคารนี้เป็นอาคารที่อนุรักษ์ไว้นะคะแล้วก็เนื่องจากว่ามีอายุมากกว่า100
อืม
ปีครอบครัวเป็นบ้านของครอบครัววุฒิชาญจึงทำให้คุณเผด็จตัดสินใจที่จะซ่อมบ้านและบูรณะบ้านให้กลับมาเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็ใช้ส่วนหลังอาคารที่ 4 ของตึกที่นี่นะคะ เปลี่ยนมาเป็น boutique hotel ก็คือ
อื
Woo Gallery and Boutique Hotel นะคะ
ม
เดี๋ยวเราก็เดินไปนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวไปด้วย แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราจะต้องเดินไปถึง 106 เมตรนะคะ เพราะ
ครับ
หืม
ว่าบ้านมีความยาวถึง 106 เมตร
เหรอคะ
เราต้องไปกันค่ะ
โอ้จริงด้วยอะ
ใช่ค่ะ
มองเข้าไปคือลึกมากนี่จะเป็นแบบ
ค่ะ
typical บ้านภูเก็ตเก่าอะเหรอคะก็คือหน้าแคบแล้วก็ลึกมาก
เก่าค่ะใช่ค่ะ ลึกมากค่ะ เพราะเราได้นี่คือส่วนที่สองของบ้านไปดูบ้านที่ความยาว
ค่ะ
106 เมตรเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
นี่ปกติถ้าเป็นทาวน์เฮาส์ปกติคือสุดตรงเนี้ยจบแล้วแล้วมีหลังบ้านถึงประมาณนี้แค่นี้นะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้ยตรงนี้น่ารัก
หมดแล้ว
ตรงนี้คือเขาเรียกว่าจิ่งแจ้นะคะ
มาก
ครับ
เป็น
ค่ะ
สวนที่อยู่ในกลางบ้าน เนื่องจากว่าบ้านยางเนี่ยเราต้องการให้แสงและก็
เข้ากลางบ้านบ้างเนาะ
แสงและลมถ่ายเทอากาศ
อ๋อสวยมากสวยมากตรงนี้
จึงทำให้มีสวนระหว่างอาคารนะคะเรียกว่าจิ่งแจ้
ค่ะ
บางบ้านนี้จะใช้จิ่งแจ้เป็นที่ซักล้าง แต่เนื่องจากบ้านนี้มี3จิ่งแจ้ จึงทำให้ใช้ส่วนแรกเป็นสวน
ค่ะ อ
แล้วก็ส่วนืที่ 2นะคะ
ม เฮ้ยสวยอะ
แล้วก็นี่ก็คือของใช้ของต่างๆของคนในบ้านในยุคนั้นนะคะ
ค่ะ
ในปี 1900 แล้วก็นี่คือยี่ห้อของที่นี่นะคะ
ค่ะ อ๋อ
หมอเซ้งแอนโก
ค่ะ
นี่คือ ต้นตระกูลของครอบครัววุฒิชาญคือ
ค่ะ
คุณอูเลียชานและคุณตันซิ่วห่อง
ครับ
อ๋อ
ซึ่งมาจากครอบครัวเป็นคนไทยเป็นครอบครัวคุณตันซิ่วห่องนี่เป็นคนพื้นถิ่น
อื
ครับ
และคุณ
ม
นะคะ
โอ้อันนี้ก็มีอีก
ค่ะ
ค่ะเราก็จะมีสวนระหว่างอาคารนะคะหรือจิ่งแจ้
อืม
อุ้ยลึกจังเลยนะฮะเนี่ยเดินมาเรื่อยๆนี่งงเลยนะ
เออ
ก็ตอนนี้เราเข้ามาครึ่งทางแล้วนะคะ
ลึกเลย
โอ
อันนี้เป็นห้องจัด้แสดงเกี่ยวกับเครื่องแก้วก็เป็นคือเป็นที่ของ
ค่ะ
อันนี้คืออันนี้ขอโทษครับอันนี้คือส่วนที่3เหรอครับที่พูดถึง
ส่วนที่ 3ค่ะนี่คือส่วนที่3ที่เราใช้เป็นลานซักล้าง
อ๋อ
โอ
แล้วก็
้
ในการนึ่ง
เฮ้ยลึกมาก
ค่ะ
นี่ไม่เคยเจออะไรลึกเท่านี้มาก่อนเลยในการเป็น
เฮ้ย อันนี้เจ๋งมากเลยอะ
ค่ะ ตรงนี้ก็คือจะปิ่นโตนะคะ
อ๋อ นี่เมื่อกี้ที่บอกว่าบ้านลึกนี่ลึกกว่าที่คิดเยอะม
ที่เราใช้กันในบ้าน
คือในหัวของเราอะครับคำว่าลึกเนี่ยคือเอาเป็นว่าตั้งแต่ครึ่งทางนี่ก็ลึกแล้ว
าก
ค่ะ
โอ้โห
ไม่แล้วจานชามอะไรคือสวยมากนะคะ
เฮ้ยมันยาวไปอีกถึงนู่นเลยเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินกัน106 เมตรนะคะ
<laughs>
นี่เป็นเพียงบางส่วนของ Woo Gallery นะครับ จริง ๆ แล้วที่นี่ยังมีส่วนที่เป็น Boutique Hotel อีก แต่ว่าเวลาของพวกเราเนี่ยไม่พอครับ เอาไว้เรามีโอกาสมาภูเก็ต เราต้องหาเวลามา Woo Gallery and Boutique Hotel อีกครั้งแน่นอน ชาวหนีเที่ยวคนไหนที่มาภูเก็ตและอยากมาสัมผัสบรรยากาศคลาสสิก พร้อมได้เรียนรู้ประวัติข้อมูลต่างๆ แบบการสร้างตึกหรือสิ่งของต่างๆ ขอแนะนำครับ เพราะพี่เจ้าของ Woo Gallery เนี่ยจะออกมาต้อนรับด้วยตัวเอง และจะมาเดินบอกข้อมูลของแต่ละชิ้นด้วยนะครับ น่ารักมากๆ ขอบคุณนะครับพี่ สายกินสายอาหารห้ามพลาด เพราะว่าเรามีโครงการคิดถึงอาหารจานโปรดที่รวบรวมเอาเส้นทางท่องเที่ยวเชิงอาหาร ที่ครอบคลุมทั้ง 5 ภูมิภาคกว่า 1,000 ร้านอาหารที่เข้าร่วมแคมเปญเพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกิดการท่องเที่ยวภายในประเทศ ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มใหม่ ชาวหนีเที่ยวกันนะครับสามารถเข้าไปลงทะเบียนสั่งจองคูปองในราคาพิเศษที่ใช้แทนเงินสดมูลค่า 200 บาท ในราคาเพียง 100 บาทเท่านั้น กับร้านที่ร่วมโครงการนะครับ สามารถเข้าไปสั่งจองคูปองและดูรายละเอียดได้ทาง Line Official และลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของโครงการครับ และเสาร์หน้าครับจะพาคุณผู้ชมไปลองชิมอาหารที่ภูเก็ตต่อครับ บอกเลยครับว่าอร่อยหลายจานเลยทีเดียว ส่วนจะเป็นร้านไหนที่ภูเก็ตนั้นต้องติดตามสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เนี้ยเวลาเกือบ6 โมงเย็น เขาปิด 6 โมง
และร้านปิด6 โมงเย็น
อันนี้ขนมนี่พี่ขมอยพี่ขมอยเราเรียกสั้นๆว่านะครับ
โอ้ย
อร่อยมาก นี่ก็ดี
อร่อยอะอยากเป็นน้องพลับเลย
ขอสอง
โอ้โห
ว้าว
คือเชฟเขาละเอียดจริงๆนะฮะจานนี่สั่งมาจากทั่วโลกเลยทีเดียวนะ
นี้อย่างเดียว 4,000 กว่าบาทนะคะ
เทียบกับราคาสถานที่บริการและคุณภาพของอาหารที่ได้ ผ่าน